นะนักตกปลาสลิดทุกท่านนะครับผม เนี่ยจะให้ดูปากปลาสลิดนะครับ กำลังมุบมิบมุบมิบครับ ในป่าปืนนะครับผม วันนี้อากาศร้อนครับ ไม่รู้จะได้กี่แต้มครับวันนี้ อากาศร้อนมาก อยู่ในดงปือเลย ติดตามชมครับผม นี่ครับ วิธีเสียบเหยื่อนะครับ เสียบประมาณนี้ฮะ เห็นไหมฮะ เสียบนิดเดียวนะครับ ระยะทุ่นก็ประมาณ 3 นิ้วครับ 3-4 นิ้ว เดี๋ยวมาดูกันนะครับ หลุดครับ นะฮะ สายกำลังสวยครับ ตัวนี้ถือว่าเล็กนะครับ ตัวนี้ยังถือว่าเล็กอยู่ เดี๋ยวรอดูตัวต่อไปครับ จะไซส์ใหญ่ไหม ไซส์ใหญ่ขึ้นหรือเปล่า เหยื่อมันหมูหมักนะครับ สูตรนี้กินจัดมาก นี่ฮะ เท่าเดิมครับผม ระยะสายก็ประมาณ แขนหนึ่งนะครับ กี้มีผิดคิวด้วยครับ ปลาช่อนตัวเท่าแขนนะครับ เอาขึ้นไม่ได้ เป็ดขาดครับผม เบอร์เอ็นที่ใช้ก็ประมาณ6 ปอนด์นะครับผม 6 ปอนด์ส่วนทุ่นเบอร์ M นะครับ มาแล้วครับ ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับผม โอ้ จังหวะที่ปลากินมันจะกระแทกทุ่นนะครับ กระแทกทุ่น 2-3 ครั้ง กระแทกจมปิ่มก็คือวัดเลยนะครับ มาแล้วครับ ใสสวยครับผม ปลดไม่ได้มีที่ปลดปลาประจำกายครับผม เนี่ย ทำเองนะครับ เจอมาเรียบร้อยครับผม อาจารย์ก๊อฟเจอเองนะครับ ตอนนี้ก็ได้เยอะอยู่ ได้เยอะแล้วนะครับผมประมาณ30แต้ม ตกตั้งแต่เช้า กินดีช่วงระยะชั่วโมงหนึ่งครับ ชั่วโมงเดียววัดเอาเมื่อกี้ ชั่วโมงน้ำเดือด ชั่วโมง หนึ่งกินเมื่อกี้ก็ประมาณ20แต้มได้ครับ พอกินจัดๆมาแล้วก็เริ่มห่างแล้วครับเริ่มห่างตัวแล้ว เพราะว่าแดดเริ่มแก่แล้ว กินดีอีกทีประมาณ บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปครับผม บ่าย 3 โมงถึงประมาณ6 โมง 6 โมงเย็นนั่นแหละ ดูตัวต่อ หย่อนเป็นกินเลยนะครับ โอ้ตัวนี้ไซส์ใหญ่ ตัวนี้ไซส์สวยครับผม มีไข่ด้วยครับ ไข่เต็มท้องเลย ดูนะครับไข่เต็มท้องเลย โอ้ โห ตัวเฮียครับพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตัวเบลเลอร์เลยครับ โน่ ขวัญเอ้ยขวัญมา อยู่ดีน้ำเกือบเพื่อบนึกว่าปลาช่อนใหญ่ หมายถ้าเราอ่อย ตัวก้อนมันหมูเนี่ย พวกเหี้ยพวก งูพวกอะไร มันจะเข้ามานะครับ มันจะตามกลิ่นมา เผลอแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ โผล่หัวขึ้นกลางไม้เลย ไม้แตกต้องทำใจครับ ตอนนี้ก็ประมาณ10 โมงครับ แดดร้อนเปรี้ยงๆนะ ไม่น่าจะมีฝนวันนี้ ได้ข่าวว่าพายุเข้า ไม่รู้จะตกอีกทีวันไหน ยุงป่าก็เยอะเยอะ ปลาเริ่มออกมาจากป่าแล้วครับ โอ้ กระแทกทุ่นนะครับ กระแทกสองจังหวะตึกตึกวัดเลย สวยๆครับไข่ด้วยเต็มท้องเลย ตัวเหี้ยมากวนก็ยัง กินอยู่นะครับ แต้มต่อไปครับผม ปลากินระยะ 3.6 นะครับ ตอนนี้คันที่ผมเอามา มัน ระยะ 6.3 นะครับ ก็เลยย่นลงมา หลุดครับผม เกือบไปได้ครับ เคล็ดลับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เวลาหย่อนเหยื่อลงไปนะครับ หย่อนเหยื่อลงไปเนี่ย ถ้าสมมุติว่าปลาไม่ตอดเหยื่อนะครับ เราต้องยกนะครับ ต้องยกเปลี่ยนทิศทาง เปลี่ยนจุดที่ปลามันอยู่ เพื่อเรียกร้องความสนใจของมันนะครับ ถ้าเราปล่อยไปอย่างเงี้ยมันอาจจะเสียเวลาทิ้งนะครับ เราต้องยกปล่อยยกปล่อย ถ้าปลาไม่กินยกวาง ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็กินเอง นะครับ ต้องให้ประมาณนี้ ปลายเบ็ดโผล่นิดนึงก็ได้ครับ ให้มันโผล่มา ใสสวยๆครับผม อุ้ยปากฉีก เปลือกกับปากเกือบขาดครับผม ขนาดยกเบาๆยกแรงกว่านี้เรียบร้อยเลย ปลาสลิดหมายนี้รู้สึกว่าปากมันจะบางๆนะครับปากเล็กๆบางๆบางหมายก็ปากใหญ่ๆ เมื่อกี้กล้องดับไป ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องกอล์ฟคนหากินหมานด้วยนะครับ อาจจะเป็นช่องเล็กๆครับผม เพิ่งหัดทำคลิป ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลัง แรงใจให้ ทำคลิปต่อๆไปให้นาๆชมกันนะครับ นานๆทีจะได้ถ่ายคลิปครับผม เดี๋ยวจะให้ดูตัวปลานะครับ นี่นะครับ ก็ ยังไม่ถึงครึ่งวันครับผม ได้ประมาณ30กว่าตัว ครับไซส์ก็ สวยๆครับเล็กบ้างใหญ่บ้าง ก็มาดู กันต่อนะครับว่าช่วงบ่าย ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยง 5 นาทีครับ ดูช่วงบ่ายปลาจะกิน อีกหรือเปล่านะครับแต่ว่าตอนนี้อากาศ ร้อนมากครับ ปลาก็ จะหลบๆหน่อย เมื่อกี้ มีเหี้ยเข้าหมาย2 ตัว พันกันนัวเลยครับ หมายแตกหมด ปลาช่วงเช้านะครับ ปลาช่วงเช้าเมื่อกี้นับได้43 ตัว พอมา ตอนเที่ยงเมื่อกี้วัด รัวได้2 แต้มนะครับ ดูแต้มต่อไปครับผม อาจจะกินช้าหน่อยเพราะว่ามันแดดร้อน มาแล้วครับแต้มที่3ครับ แต้มที่3ช่วงเที่ยงครับ สรุปแล้วมันไก่ย่างกินนะครับ นี่มันไก่ย่าง ใส่สวยเลยครับผม กับเต็มฝ่ามือครับ โดนครับ โอ้ตัวนี้ สุดยอดครับ นี่ ใส่โบเลย มาแล้ว ครับใส่สวยๆเลยครับ เต็มปาก เราต้องเตรียมเหยื่อประมาณสัก 2-3 อย่างนะครับ ถ้าเตรียมไปอย่างหนึ่งเงี้ย ถ้าปลาไม่กินก็คือจบนะครับ เราต้องเตรียมไปเผื่อไว้นะครับเผื่อมันกินสักอย่างหนึ่ง เป็นไงบ้างครับข้างนอกได้ไหม
ได้5 ตัว
ฮะ
ปลาหมอตัวเบ้อเร่อเลย4 นิ้วอ่ะ
ช่วงนี้ต้องทำใจมันแดดร้อนอยู่
ใช่แดดร้อนมันกินเหมือนกันแต่วัดไม่ติด
เหี้ยเข้า2 ตัว
เหรอ
กอดกันอยู่โอ้ แตกเลยไหม
เอาผม เดี๋ยวลองเข้าไปดูพี่ ดูปลาช่อนหน่อย
อีเหี้ยเกือบเอากระชังไปกินแล้ว
ได้กี่ตัวพี่
ประมาณ
โอ้ได้ตัวใหญ่เขาเมื่อวาน
20ตัว
สายใหญ่ของเมื่อวานเลยนะ อ้วนนะ ถ้าหล่นหลุดน้ำเสียได้
ภาพกีฬามันๆครับ วิ่งไล่เหี้ยครับ เมื่อกี้เหี้ยจะเอากระชังแดก หอบแดกเลยครับแดดก็ร้อน เหี้ยตัวเบลเลอร์ครับ เกือบไปแล้วเกือบไม่ทัน ตามต่อครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วนะครับ ประมาณ5 โมงครับผม ดูปลานะครับ ปลาก็ประมาณสัก50ได้ครับ50 60ประมาณนี้ สภาพไม้ครับผม ปลาปื้อครับ โอเคครับผม เดี๋ยวกลับถึงบ้านเดี๋ยวนับแต้มให้ดูครับ